ไงคือมันทำ one shot ได้ one shot สองระเบิดเลย
ไม่เหมือนแล้วก็ไม่ใช่อ่ะ
พี่เอกไงไม่ไม่ใช่ใครหรอกพี่
ออกลิกเบนแล้วไป
เอก เอกเอกชัยวะใช่ไหม
ไล่ตีอ่ะเออ
อีกแล้ว
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ได้ว่ะอันนี้ได้เหรอ นั่นน่ะสิผมมานั่งทำไมอ่ะ โอ้ผมผมจำคุณได้แล้วคุณ เป็ดปักกิ่งใช่ไหม
อะไรแกทำเนี่ย
ใช่
เป็ดปักกิ่ง อีกแล้ว ได้ชื่อนี้อีกแล้ว
มันใช้ loader ลอยขึ้นมาไง
เอ้า โอหานเหรอ
เออ
ห่านไงห่าน
ไม่เป็นไรเป็นเป็ดมั่งก็ได้นะเป็นห่านเบื่อแย่เลย
ไม่มีปีกฮะ
เห็นแล้วคิดถึงคุณอากิระอยู่ดีๆก็โผล่มาหลังกระจก
เอาปีกไปทอดเหรอ
น่ะมันบินได้แต่ไม่มีปีกอะ
แล้วไม่หาตัวไอ้เนี่ยไม่หาตัวมีปีกอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่เวิลด์ไหนอะ ลองค้นหามันก็ไม่เจอ
เบอร์วินี่ไงอะเป็ดปักกิ่งอ่ะ
เออ ขับรถแบบคนปกติให้ได้ก่อน แล้วก็ไปว่าเขาเว้ย
มันมีด้วยเวิลด์เป็ดปักกิ่ง
เอาไม่มีเหรอ
คุณได้เล่นเกม Minecraft ปะ
แล้วเวลาจับนมแกมันไม่มีเสียงงี้บ้างอะ
ผมเล่นแต่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะเกม Steam อ่ะ
เฮ้ยทำไม
มีแต่เกมใน Steam
ใช่อ่ะ
ไม่มี Minecraft ทั้งนั้น
พูดพูดกับตัวเองใช่ไหม
หรือเปล่าใน Steam มี
พูดกับตัวเองใช่ไหม
Minecraft เปล่าวะ
ใน Steam
อันนี้ต้องไปพูดกับตัวแกเองด้วย
ใน Steam ไม่มี Minecraft
โถ่เอ้ยไม่มีเพื่อนเล่น Minecraft เลย
เห็นว่ามึงลงไปข้างล่าง
มีเพื่อนคนเดียวแต่ก็ไม่ยอมอ่อนสักที
ก็บอกว่าไอ้คีย์บอร์ดมันใช้ loader
เอา ไม่ลงไอ้นี่ดูอ่ะไม่ลงเขาเรียกว่าอะไรนะ ทักถามด้วย
โอ้ทักไปหลายคนละในเกมนี้ไม่ค่อยมีแต่คนมีตัวเถื่อนอ่ะ
รสชาติของออมเล็ตวันนี้รู้สึกแบบว่า
อ๋อนี่คือ ตัวแท้ใช่ไหม
ใช่ แต่มันเล่นกับมือถือได้ที่ผมเล่นอยู่มันเป็นของ Windows สิบ มันเล่นกับมือถือได้เพราะว่าเพื่อนผมเล่นในมือ
อ๋อ
ปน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 
ถือไง แต่ถ้าซื้อตัวแท้ไว้แล้วมันก็ อย่าขาดดีกำลังพูด
ปนปนปนตังอะนะ
<laughs>
อ่ะพูดถึงไหนแล้วว่าลืม
พูดถึงไอ้นี่แล้วเนี่ยไปซื้อไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเป็ดปักกิ่งอ่ะ
ตัวเหนียว
อ่ะลืมลืมไปเถอะดังนั้น
ได้ยินครับได้ยินครับ อีกไหนวะ
เอกไหนนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่
นี่เป็ดปักกิ่ง
เอาไม่ได้
อะไร
หิวจังเลยอ่ะ
เป็ดปักกิ่งอีกแล้ว
ขอปนนมหน่อย ปนนมขิงหน่อย
<laughs> ไม่ได้เหรอเป็ดปักกิ่งไง
จริงบอกว่า
บ้านผมฟ้าร้องไม่หยุดเลย
ฟ้ามันร้องไงอ่ะ
ฝนเพิ่ง ฝนเพิ่งหยุดตกไป
พี่เอกแน่นอน
ฟ้ามันแหวะแหวะอะไรอย่างเงี้ย
ศพขวดนมในมือนั้นมาซะดี
พี่เอกแน่นอนแน่นอนพี่เอกแน่พี่เอกแน่นอน
อ่ะได้ยินไหมได้ยินเสียงฟ้าร้อง
ๆส่งมาซะดีๆ
ฟ้ามันร้องไงอ่ะฟ้าแหวะแหวะ
โอ้โห
ลองไอ้นี่ดูดิลองใส่แพมเพิร์สให้มันดูดิเผื่อได้นะเนี่ย
ฟ้าแรกเกิด
เสียงก็เหมือนเสียงหัวเราะก็เหมือน
นี่เขาไม่ส่งให้อ่ะ
กัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลองไอ้นี่ดูอ่ะลองลองโอดูอ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เอ๋ฟ้าเอ๋ยอย่าร้องนาน
อืม
โอ้โอ้โอ้โอ
เอ้อ
โคมขึ้นมาหือ
มุกมันได้นะเนี่ย
ใช่พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ปะ ใช่พี่เอกฮาร์ดล็อกเกอร์ปะครับ
ฮะ ไม่ใช่ดูยังไงเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่
เสียงโคตรเหมือนหัวเราะก็โคตรเหมือน
อืม
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่เสียงเหมือนเฉยๆมันก็ไม่ใช่หรอวะ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าแน่นอน
มันมีการมั่นใจด้วย โคตรมั่นใจพูดมา
เล่นเองตอบเอง
ใกล้ๆแบบนี้แล้วใจสั่นนะ
เล่นเองตอบเอง
ยืนหน่อยไหนพี่พี่พี่ไหนครับไปถ่ายรูปหน่อย
ใช่ใช่น่ารัก มองใกล้ๆแล้วใจสั่น
เขาเขาจะถ่ายรูปหน่อย ถ่ายกับเป็ดปักกิ่งปะครับ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับไม่เอา
ได้เหรอ คือเป็ดแล้วปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
พี่พี่พี่หันมาไหนครับ
เขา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 ขอเซลฟี่
บ้าถ่ายทำไมเนี่ย เขินแย่เลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ้โหพี่เอก
โอ้ เอกไหนไม่ใช่ตัวไงเนี่ย
เอกราชเหรอ
เอกเอกชัย
เสียงเหมือน
เอกชัยปะใช่เอกชัยปะ
ศรีวิชัยวะเอกชัยศรีวิชัยวะ
เออ
เอกภพ ใช่ปะ
อ่าอย่าเลียหู
โอกาสเหรอ โอกาสอะไรเยอะ
ผมติดตาม
ติดตามอะไรนี่ไม่ใช่ดูยังไงเนี่ย
บอกแล้วตัวใหม่มันน่ารังเกียจโดยเฉพาะเอาไปซับอ่ะ
ถ้าติดตามนี่คนไม่อยู่เก้าสิบซับทุกวันนี้เลย
ใช่ ไปลองในพี วี อี มาแล้วคือ
เก้าสิบซับเหรอ
มันเล่นคล้ายๆไพ่แต่ว่ามัน
ผมยังไม่ถึงเลย
อ๋อรายได้อะได้แต่หมายถึงเกาการันตีเขาเรียกว่าอะไรนะการันตีจาก YouTube อะ
อ๋อ
แสน
อยู่ที่สปอนเซอร์แล้วแหละ
ชอบชื่อเขาว่ะศพหมาทอดทิ
นี่ไงอะหาไม่ยากเลยเนี่ย ไปไอ้นี่อะเซ
แล้วทำไมมันต้อง
ไป
เว่นอะ
รักจังวะ
อ่านั่นไงกะละ
มีหลายรสชาติ
<laughs> โถ่
หลายรสชาติเลยอะ
ว่าแล้วต้องมาแนวนี้
เข้าเซิร์ฟกาลินาเนี่ย
ผมกำลังบอกเลยไปร้านค้า
ช่องพี่ชื่ออะไรครับ
ปิด
ช่องพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อช่องช่องผมเหรอครับเพราะช่องผมเขียนไว้ในประวัติเลยครับ
ไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับ
จุ๊ เรียกว่าตัดหน้าจะจะ
มันขี้เกียจอะ
สุดยอดไปเลย
พอลง
สวัสดีครับ
คือมันมีอะไรให้เล่นเยอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วมันก็ขี้เกียจ
สวัสดีครับ
ไม่มีใครสนใจเป็ดปักกิ่งเลยอะ
ผมเนี่ย ผมสนใจคุณอยู่เนี่ย
มีคุณคนเดียว
เสร็จแล้วก็ผ่านไป
พี่เอกสวัสดีครับ
เอกไหน
เอกแล้วเหรอ
จากจะคิดว่าเป็นพี่เอกอยู่ เสียงมันเหมือนแหละแต่ไม่ใช่
มัน มัน skill แรงไงคือมันทำมัน
ไม่เหมือนแล้วก็ไม่ใช่อ่ะ
พี่เอกไงไม่ใช่ใคร
ออกลูกเบน
เอกเอกเอกชัยวะใช่ไหม
ไล่ตีอะเออ
เอกราช
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ได้ว่ะอันนี้ได้เหรอ
คุณขำอะไรอ่ะ ผมก็ร้องเพลงนะ
อยู่ดีๆก็มา
ตบมุกกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะเลย
กล้วย แบบนี้ต้องเป็นกล้วยมันเลิกไปแล้วเป็ด กินกล้วยปะครับ
ผมไม่รู้จักเป็ดอะผมรู้จัก
สนใจกล้วยไหมครับ
รู้จักช่อง ChaRifVer ปะครับ
สวัสดีครับ
รู้จักครับรู้จักแต่
ชาริเฟอร์
แบริเฟอร์นี่ไม่ใช่นะถ้าแบริเฟอร์เนี่ยไม่เอานะ แบริเฟอร์นั่นไม่ใช่ผมนะแบริเฟอร์
ไม่ใช่หรอ
บ้า
พี่คะแล้วก็พี่เอก
ยังจะพี่เอกอยู่ดูไงเนี่ย
สวัสดีครับผมเบลิเฟอร์
พี่พี่บอกตัวจริงเขาไปดิว่าพี่เป็นใคร
เสียงใครเหมือนอยู่ในห้องน้ำเลยวะ
เสียงใครเสียง
จริง
แต่แต่ไม่ได้แต่แต่ไม่ได้อยู่ห้องน้ำคือเสียงมันแบบ
คือมันกล้องเหรอมันกล้องมันกล้องใช่ไหม
ห้องมันกว้าง อยู่อยู่ห้องโถงเหรอแบบ
โดยเฉพาะ
ห้องนั่งเล่นอย่างเงี้ย
ป๊อกกี้แบบ
อ๋อ
อร่อยจัด อร่อย
หรือห้องนอนถ้าห้องนอนกว้างเกินไปมันก็อยู่คนเดียวมันก็วิววิวนะ
เออใช่ มันโคตรกว้างเลย
เดี๋ยว ไม่อะ มันไม่ชินอะมันเหมือนไปกินในขนมอะไรวะ
รับแอดหน่อยรับแอดหน่อย
คล้ายๆป๊อกกี้
เอฟ ซี ไหนวะ ยังจะคิดว่าเป็นพี่เอกอยู่เหรอ
รับรับรับแอดหน่อยรับแอดหน่อย
ได้ได้ add add มาได้ฮะ add add มาได้เลย แต่ผมไม่ใช่ ไม่ใช่นะแต่ add ได้อะ
อีกคอนล็อกเกอร์
เฮ้ยอย่าเปิดเพลงนี้ลิขสิทธิ์กู
กางเกงใน
ขี้เกียจตัดออกเลย
กางเกงในตัวคุณแม่
ตัดนี่มาถึงตัดคลิป
ได้ตัดคลิป
ตัดกระดาษแอม
ไม่แก้หน่อยเหรอ งงมุกอะไรเนี่ยไม่มีเลยเหรอ
ผมกลัวเขาจะไง
อ๋อ
มีอวตารอีกไหม
คือไม่เล่นดีกว่า
คนละ
อ้าว
มีอวตารอีกไหม
โอ้ย
ท่านนี่
เปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอ้ยโอ้ยอะไรครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
สวัสดีครับผมเบลิเฟอร์
เบลิเฟอร์อีกแล้ว
ไม่ไม่ไหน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 พี่พี่
โอ้
ผมเอกฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ
ไม่ใช่แล้ว
เขาจะจับคุณให้เป็นเอกอะล็อกเกอร์ให้ได้เลยเว้ย
พูด
ไม่รู้ครับ
พูดพูดเฉยๆพูดเฉย
พี่ครับพี่ครับ
ครับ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 
ตูดผมแหลมไหม
แหลมยันปากเลยคุณ
นี่มองไกลๆดูว่าพินอคคิโอเนี่ย
อุ้ยสีชมพู
นี่มันตัวอะไรเนี่ยกล้ามโตหัวกลมตัวกลมมันกลมทั้งตัว
ดิสโก้แมน
ดิสโก้
ใจ ลุงมี
ๆดิโก้แมนครับดิโก้แมน
น่ารัก
ไม่น่าใช่ดิสโก้ดูยังไงก็โรลลิ่งสโตน
โดริซ่า
ดิโก้ยกเวทปะเนี่ย
โอ้ถ้าอยู่ถ้ามีอย่างนี้ในผับในบาร์นี่ผมไม่เข้าเลยนะ
เป็ดเป็ด
กล้ามแน่นมาก
ไปเจออย่างนี้ในผับในบาร์นี่คุณทำไงเนี่ย
ส่วนคนอื่นก็รับเหมือนกันด้วย
เป็ดขอชื่อช่องหน่อย
โอ้
หัวชมพูสองคน
ผมไม่ผมไม่ใช่เป็ดดูยังไงเป็นเป็ดละเนี่ย
เนี่ยมันเหมือนพี่น้องเนี่ย
เอาเป็ดเนี่ยกระดูกเป็ดเนี่ยเป็ด
ห่าน
เป็นตัวเป็ดเนี่ยเห็นไหม
ห่านเห็นไหมเขาบอกว่าห่านเนี่ย
ช่องกระจอกว่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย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 ว่าไงนะว่าไงนะ
เจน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 
งับคอข้อนี่ไอ้ดิสโก้แมน
บอกแป๊บนึงนะ
พี่มีอวตารเท่ๆปะ
ไม่รู้อ่ะมันก็ จะเดี๋ยวดูดูให้แล้วกันอ่าเอาเอาอิโนสุเกะป่ะ <laughs> นี่เลยอิโนสุเกะ กล้ามเหมือนกันเออ
มีมีทันจิโร่ปะ
ทันจิโร่ไม่มีไม่ได้ save ไว้
เอ้าเป็ดไปไหนเนี่ย
เปิดเปิดเปิดไหนจะเอาไอ้อิโนสุเกะ
ผมจะเข้าไปเยี่ยวเล่ราดในห้องคุณ ถ้าคุณเอาผมไปเลี้ยง
นี่ไงตื่นมาก็เล่นแอลแล้ว
จะเตะคุณออกจากห้องผมเพราะคุณเยี่ยวในห้องผม
เป็นหมาที่ซื่อสัตย์ไม่ได้
อันนี้ใช่หมาจิ้งจกปะครับ
หมาจริงไอ้ ไม่ใช่
โอ้ยเกมแคท
เกิดอะไรขึ้น ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์อะไรไว้ผมเลยไม่ค่อยเห็นอะไรเพราะผมกันเพลงที่แทรกเข้ามา
กิน
ผมเปิด Google ไปด้วยกันเลย
เขามันยังไม่มายังไม่มา ต้องรอก่อน
นอนฟอกายเป็นอะไรจะนอน
คุณชื่อเลยนะผมลืมละ
พี่ครับ คาตาเท่ๆไหม
งงว่าใครพูดกับใครบ้าง
เอาตาเท่ๆ
ก็เนี่ยยิง
ฮัลโหล
ก็พูดกันแค่
เอออลิซาเบธขอร้องอย่านอน
ห้าร้อยบาทจัดไป
เป็นปักกิ่ง
แบบไป
คุณเอกชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สีวิชัยเหรอ
เขาพูดมันผิดนะ
ผมลืมชื่อคุณแล้วตั้งแต่ที่คุณบอกผมไป
ขอเพลงเอกชัยหนึ่งเพลงได้ไหมครับ
ไม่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 ต้องรอ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
มึงต้อง
ชื่อชื่อชื่ออะไรนะ คุณบอกผมไปผมลืมไปแล้ว
เนี่ยคุณ คุณไม่จำคุณใช่สิคุณไม่จำผม
เอาผมก็บอกอยู่ว่าเมื่อคืนเมื่อคืนก่อนนู้นน่ะ ผมบอก
เมื่อคืนเมื่อคืน
ขอขอตาดำนี่ได้ปะ
ก็ก็เมื่อคืนก่อนนู้นนะผมบอกไปแล้วว่าถ้าผมลืมเดี๋ยวผมมาทำไม่
ขอตาดำหน่อย
โอ้ยเสียงหลงละ
ตาดำหน่อย
ไม่ให้อะไรของสงวนเนี่ย ของสงวนเนี่ยหายากมากเลยเนี่ย
เมื่อคืนคือเมื่อคืนเนี่ย
โอ้
ขอตาสีดำหน่อย
อวตารสีดำเหรอได้ได้ได้เดี๋ยวหาตัวดำๆให้ก่อนเอาแบบดำๆเลยนะ
โอเคไม่ไม่ไม่แบบเท่ๆแบบเนี้ยเหมือนแบบนี้นี่แหละ
อ่าอ่าตัวนี้ปะเนี่ย มองเห็นปะเนี่ย
ตัวนี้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 
สุดท้ายก็เอาตัวนี้อ่ะเปิดให้แล้วอ่ะกดเลยเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวเร็วรีบกด
กดได้
โอเคจะได้กลับอวตารเดิม ไทยชะมัด
อวตาร
เท่ชะมัด
ซื้อลูกอมครับ
และนี่ก็คือความปั่นป่วนของเกม VRchat วันๆก็ได้แต่นั่งมองกระจกแล้วก็คิดหาคอนเทนต์ว่าจะทำอะไรดี
คิดไม่ออกไงคอนเทนต์อะ
สามสองบาท ซื้อสามสิบเม็ด ยี่สิบบาท
ใครมีเรื่องเล่ามาเล่าได้นะ
ไปคุยตรงนั้น
แต่สี่สี่สิบถุงอะไรเนี่ยไม่ใช่นะ
มานี่มานี่มานี่ไปคุยตรงนี้ดีกว่า
อะไรไปไหน
คุณเป็ด
เป็ดอีก
คนเยอะมันดัง
อ่ะเปลี่ยนเป็นเป็ดเปลี่ยนเป็นเป็ดดีกว่าเลยกัน
ติดว่ะ
เชื่อแล้วผมไม่เชื่อ
ห่านดิห่านเนี่ยเป็นห่าน
บ้านี่เป็ดปักกิ่งเนี่ย
สรุปห่านร้องยังไงนะฮะ
น่าสงสาร
ห่านมันลงเมียวเมียว
เครื่องเข้าอู่อีกรอบแล้ว
หง หง หง
มี มีแมวอยู่ด้วยเนี่ย
หงหง หง หง เมียว เมียว มอ
นี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ย
มอ มอ แม่ กา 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 เอาละเปลี่ยนสายพันธุ์แม่ง วิวัฒนาการเร็วเหลือเกินห่านตัวนี้
ช่องมันชื่อเอลี่ใช่ไหมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อี ChaRifVer ใช่ไหม
ChaRifVer เวอร์ไม่ใช่เฟอร์ แบบเป็นตัว V V E R ใช่ V E R ตัวท้ายอ่ะ
คือเวอร์แบบเวอร์ไปเลย
แบบเวอร์อลังการเนี่ย เอาอี ตัวน้อย น้องตัวน้อย มีปีกด้วยมังกร มีเขา ว้ายมีเขาถึงสองเขา
แปะไอ้นี่แหละ ผมแปะไอ้นี่แหละคุณเป็ด
เป็ดอีกแก
จะได้ไม่ต้องถามอีกว่าช่องชื่อ <laughs> ช่องชื่ออะไร
เป็นเป็ด
ในโปรไฟล์แล้ว
ผมผมไม่เป็นเป็ดอีกอะ
เป็ด
เอ้า ดีเนี่ย
ใครใครก็เรียกเป็ดนี่ดูยังไงเป็นเป็ดอะห่านเนี่ยห่านดู
ห่านห่าน
อ่าว่าว่าไงครับ
เป็นห่านที่น่ารัก
เป็ดปักกิ่ง
ปกติห่านมากินได้หรือเปล่าอ่ะ
กินได้แต่แต่อย่ามากินผมเลยเนื้อไม่อร่อยหรอก ผมแดกหมาเน่าไปทั้งตัว
ผมอยากกินห่าน
รสชาติเนื้อผมเปลี่ยนไป
ที่ผมจะเรียกพี่คนนี้
คุณกินอะไรนะ
เรียกพี่เอกเหรออย่างเหมือนที่
เรียกพี่เอกดีกว่าเสียงเหมือนชิบหาย
เชื่อเชื่อเชื่อแล้วว่าไม่ใช่พี่เอกแต่แต่จะเรียกไงดีจะเรียกยังไง
พี่เอกชัย
พี่หมวกพี่พี่หมวกเขียว
พี่หมวกเขียว
หมูเขียว ดูไงหมูเขียววะเนี่ย
เขาปิดเอฟเฟกต์คุณป่ะ
ก็หมวกเขียวอ่ะ
อ๋อ
เขาน่าจะปิดเอฟเฟกต์คุณนะเขาไม่ได้เปิด
เอฟเฟกต์อะไรผมไม่รู้ผมผมผู้เล่นใหม่
อ๋อผู้เล่นใหม่
สุ่มอย่างเดียว
เออ
ผู้เล่นใหม่ที่คนอื่นสอน
เฮ้ย
มาจากแก่ทั้งคู่เลยผมซับทั้งคู่เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ผมดูโปรไฟล์คุณแล้วมันมีชื่อช่องไงผมก็เลยเข้าไป
เป็ดปักกิ่งเป็ดเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งอีกแล้ว เฮ้ยอย่าดีอย่าดีลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ผมกลัวผมกลัว
ผมปรับไอ้นี่มีค้างไว้ไม่รู้ตัวโทษโทษโทษ
ไทยเหรอ
ใช่แล้ว ก็หาคอนเทนต์ลงอยู่นะไม่มีคอนเทนต์อะไรจะทำมันเป็น ไม่มีเพื่อนเลยไม่มีเพื่อนพาไปเล่นแบบต่างๆไม่มีเพื่อนพาไปเล่นแบบผีเลย
คอนเทนต์เล่าเรื่องผีวะ
เราเรื่องผีอะ ผมไม่ค่อยมีเรื่องเล่าอะ
หาตี้เล่นแมปผีไปเลยคุณ
ผมเจอ
ผมก็หาตี้แบบเป็นตี้เล่นเกมนะแต่ ไม่มีอะไม่มีใครมีเกมที่ผมมีเลย <laughs> ผมไม่มีตังค์ซื้อเกมตามเขา
คุณมีนี่อะไรบ้างอ่ะเรียกว่าอะไรนะเกมอ่ะ
เกมไหมครับ
Minecraft Survival
หมายถึงนี่ไงหมายถึงเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเกมอื่นอ่ะ
VRchat